ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดที่น่าตื่นเต้นที่สุดในไลน์อัพใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Toyota Yaris Cross ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้กำลังเป็นกระแสพูดถึงกันมาก ไม่ใช่แค่เพราะเป็นการเสริมทัพให้กับครอบครัว crossover ของ Toyota แต่ยังเพราะมันผสมผสานทั้งความอเนกประสงค์ ความประหยัดและเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะทั้งสำหรับคนที่อยากได้รถขับในเมืองที่ดูโดดเด่น หรือรถครอบครัวที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย เริ่มกันที่สิ่งแรกที่ใครๆสะดุดตาเมื่อเห็นรถคันนี้ก็คือดีไซน์ภายนอก โตโยต้าปรับโฉม Yaris Cross ปี สองพันยี่สิบหก ให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้นตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายเฉียบคม ดูโฉบเฉี่ยวและมีพลังด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงกว้างที่ดูแข็งแกร่ง ไฟหน้าเลดแบบใหม่เรียวยาวเชื่อมเข้ากับซุ้มข้าง ให้ความรู้สึกดุดันและทันสมัยมุมมองด้านข้างเห็นได้ชัดว่ารถถูกยกความสูงจากพื้นมากขึ้นเล็กน้อย ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับและทำให้ภาพลักษณ์ เอส ยู วี เด่นชัดขึ้นขอบซุ้มล้อและด้านล่างของตัวรถตกแต่งด้วยสีดำเพิ่มความบึกบึน เส้นคมที่ประตูด้านข้างช่วยให้ดูเพรียวและมีมิติ ด้านหลังติดตั้งไฟท้ายเลดแบบเชื่อมต่อเต็มความกว้าง และมีสปอยเลอร์เพิ่มความสปอร์ตทันสมัย ล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ สิบหกถึงสิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และยังมีสีตัวถังใหม่รวมถึงแบบทูโทนให้เลือกเพื่อเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารจะรู้สึกได้ทันทีว่าภายในหรูหรากว่าที่คิดสำหรับ เอส ยู วี ขนาดเล็กโตโยต้าพยายามยกระดับคุณภาพวัสดุและการจัดวางอุปกรณ์ภายใน แผงคอนโซลออกแบบในแนวนอนดูโปร่งและกว้าง ใช้วัสดุสัมผัสนุ่มเพิ่มความพรีเมียม ตรงกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดห้า นิ้วมาพร้อมระบบ Infotainment ใหม่ล่าสุด รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและยังอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ได้รุ่นสูงสุดจะได้หน้าจอผู้ขับขี่ดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถแสดงทั้งข้อมูลการขับขี่ แผนที่นำทางและปรับธีมได้ตามต้องการสิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือการจัดสรรพื้นที่ โตโยต้าออกแบบให้ห้องโดยสารกว้างเกินตัว ทั้งพื้นที่ศีรษะและช่วงขาสำหรับผู้โดยสารหน้าหลังทำได้ดี เบาะหลังพับได้แบบ สี่สิบ เศษ ยี่สิบ ส่วน สี่สิบ ทำให้การบรรทุกสัมภาระยืดหยุ่นมากขึ้น พื้นที่เก็บของท้ายเริ่มต้นราว สี่ร้อย ลิตร และสามารถเพิ่มได้อีกมากเมื่อพับเบาะลง นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของซ่อนใต้พื้นและพื้นวางสัมภาระแบบ สอง ระดับ ในด้านสมรรถนะ Toyota Yaris Cross ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงชื่อเสียงเรื่องความประหยัด แต่มีตัวเลือกให้หลากหลายกว่าเดิม ผู้ใช้สามารถเลือกระหว่างเครื่องยนต์เบนซินปกติหรือระบบ Hybrid Generation ที่ ห้า รุ่นเริ่มต้นใช้เครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ให้กำลังราว หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าเพียงพอสำหรับการขับในเมืองแต่จุดเด่นที่สุดอยู่ที่รุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แรงม้าจุดเด่นไม่ใช่แค่ความประหยัดน้ำมันที่เฉลี่ยได้ประมาณ ยี่สิบ สามถึงยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพถนนแต่ยังเป็นการส่งกำลังที่ลื่นไหลและตอบสนองดีขึ้น โดยเฉพาะตอนออกตัวที่รู้สึกคล่องตัวมากกว่าเดิม ใครที่ต้องการความมั่นใจมากขึ้นยังสามารถเลือกระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอัจฉริยะในบางรุ่น แม้ไม่ใช่รถลุยหนักแต่ก็ช่วยให้ขับขี่มั่นคงในสภาพถนนเปียกหรือหิมะ เมื่อลองขับจริง Yaris Cross ให้ความรู้สึกมั่นใจและนุ่มนวล โครงสร้างตัวถังถูกทำให้แข็งแรงขึ้นพร้อมกับการปรับช่วงล่างใหม่ ทำให้ซับแรงสะเทือนได้ดีและยังคงความคล่องตัวเมื่อเข้าโค้ง พวงมาลัยเบาแต่แม่นยำเหมาะกับการขับในเมืองที่ต้องเจอถนนแคบหรือรถติด เรื่องความเงียบก็พัฒนาขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เสียงเครื่องยนต์และเสียงถนนลดลง ทำให้การเดินทางไกลสบายขึ้นความปลอดภัยถือเป็นจุดแข็งอีกอย่าง เพราะ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดถูกใส่มาให้เป็นมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบอ่านป้ายจราจร ระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบตรวจจับรถในจุดอับสายตา ฟังก์ชันเหล่านี้มีให้แม้ในรุ่นล่าง ทำให้ Yaris Cross เป็นหนึ่งในรถที่ปลอดภัยที่สุดในคลาสเดียวกัน เรื่องราคาก็เป็นปัจจัยสำคัญโตโยต้าวางราคา Yaris Cross ไว้ให้น่าสนใจรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเริ่มต้นประมาณ แปดจุดห้า แสนบาท ขณะที่รุ่นไฮบริดเริ่มที่ราว เก้าจุดห้า แสนบาท หากเลือกรุ่นท็อปที่มีขับเคลื่อน สี่ ล้อ เบาะหนังซันรูฟพาโนรามา และระบบนำทางขั้นสูงราคาสูงสุดอาจแตะที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านบาทเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งเทคโนโลยีความปลอดภัยและความประหยัดถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคู่แข่งที่บางครั้งให้ฟีเจอร์น้อยกว่านี้แต่ราคาสูงกว่า สรุปแล้ว Toyota Yaris Cross ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่น่าสนใจมากด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยห้องโดยสารคุณภาพสูงพร้อมเทคโนโลยีครบครัน มีทั้งทางเลือกเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริดที่ประหยัดน้ำมัน และมาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง จุดเด่นไม่ได้อยู่ที่แรงม้าแต่คือความเป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กที่ใช้งานได้หลากหลายตอบโจทย์ทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล สำหรับใครที่มองหารถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดในปี สองพันยี่สิบหก Yaris Cross เป็นตัวเลือกที่ควรอยู่ในลิสต์อย่างแน่นอน